โอก็ชะงักไปเล็กน้อย แล้วบอกกับเธอว่าแม่ไม่ได้รู้ว่าผมทำงานนี้ เพราะผมโกหกว่าทำงานอยู่ในบ่อขุดน้ำมันแนนซี่ที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เกิดอาการหัวเราะ เพราะไม่คิดว่าลีโอจะโกหกครอบครัวแบบนั้น เธอก็เลยแนะนำให้ลีโอบอกความจริงกับครอบครัวของเขา เพราะเชื่อว่าครอบครัวจะต้องยอมรับได้แน่ เธอก็เลยถามถึงครอบครัวลีโอมากขึ้น ซึ่งลีโอก็ดูเหมือนจะมีปมอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับครอบครัวของเขาอยู่แล้ว เลยไม่ชอบให้ใครถามถึงเรื่องส่วนตัว เขาเลยเตือนแนนซี่ไปว่า ผมไม่อยากโฟกัสตัวคุณมากกว่า ส่วนเรื่องของผมรู้เท่าที่ผมอยากบอกให้รู้ก็พอนะ และก็เป็นลีโอที่เปลี่ยนบทสนทนาอีกครั้ง จากเรื่องครอบครัวไปเป็นเรื่องเซ็กส์ซึ่งแนนซี่ก็ได้บอกเหตุผลที่จ้างลีโอมามีอะไรด้วย เพราะตอนเธออายุ สิบห้า เธอได้ไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วมีโอกาสไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งพนักงานล็อบบี้ก็จ้องจะงาบเธอตั้งแต่แรกเห็น และพอตกกลางดึกคืนนั้น เธอก็แอบออกมาสูดอากาศในสวนของโรงแรม แล้วพนักงานล็อบบี้คนเดิมก็บังเอิญสูบบุหรี่อยู่แถวนั้น เขาแอบเข้ามาข้างหลัง แล้วค่อยๆลูบเข้าไปในกางเกง สัมผัสส่วนอ่อนไหวของเธอ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอรู้สึกดี จนอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก แล้วเธอก็ชอบมันมาก ในตอนนั้นก็มีแสงไฟจากรถยนต์คันหนึ่งสาดเข้ามาพอดี พนักงานล็อบบี้คนนั้นก็เลยรีบหนีไป หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น แนนซี่ก็โหยหาความรู้สึกนั้นมาตลอด เธอเล่าไปร้องไห้ไป เพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเล่าเรื่องน่าอายให้คนอื่นฟัง ทว่าลีโอกลับมองว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอาย และเข้าใจแนนซี่มากกว่า เขาก็เลยอยากทำให้เธอได้รู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง เขาจึงจู่โจมเธอแบบไม่ทันตั้งตัวและ